พศ 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ท่านสุขมา
เทวดาท่านส่งมา ให้ชาวไทยเร่งสร้างผลิตภัณฑ์ คิดข้าเองทำเรือ ลุย
เรือหรือหลังขมูวะน่ะ
เรือไม่สำเร็จทำชุดรับแขกดีกว่า
ชุดรับแขกหรือชุดไล่แขกวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมทำเขียง
เอาไงต่อดีล่ะผู้ใหญ่
ฝ่ายตาสีหัวมันถามว่า
ไอ้ผลิตภัณฑ์นี่มันอะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่ลีคิดออกทันใด
ผลิตภัณฑ์นั้นใสคือไม้จิ้มฟันธรรมดา
ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันธรรมดา
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าไร้ปัญญา ทุนที่ได้มาก็ไม่เหลือ เร่งสร้างทุนทางปัญญา พัฒนาเศรษฐกิจชาติ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทย คู่เศรษฐกิจไทย ใกล้ชิดชุมชน